สวัสดีครับ จุดประสงค์แห่งชีวิตจุดประกายวันนี้ หัวข้อของเราคือสนิมในใจ ในสมัยที่ผมมีรถคันแรกเนี่ยผมต้องแปลกใจมาก เพราะว่ารถคันแรกของผมเนี่ยเนื่องจากว่าการดูไม่เป็น การรีบที่จะได้รถมานะครับ ใช้ไม่นานสนิมมันขึ้น ก็เลยเข้าไปหาดูว่ามันเกิดจากอะไร Google บอกเราว่าสนิมนั้นเกิดจาก เหล็ก ที่มีปฏิกิริยาเคมีของสิ่งที่เราเรียกว่าน้ำความร้อนและเคมีบางชนิดทำปฏิกิริยากัน ใช้เวลา นานพอสมควร มันจะเริ่มจากภายนอกแล้วก็เจาะลึกเจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆ ถ้าเราปล่อยไว้ สนิมในใจก็เหมือนกันครับ บางทีเราคิดว่าเราปล่อยอะไรทิ้งไว้ บางทีเราคิดว่าเราเออมันอยู่ข้างนอกไม่เป็นไร เราคิดว่าใจของเรามีเรื่องนิดๆหน่อยๆ เราปล่อยไว้ สนิม เหล็กเกิดขึ้นลึกลงลึกลงฉันใด สนิมในใจก็จะเป็นอย่างนั้น ใจเปรียบเหมือนเหล็ก เหล็กแม้ว่าจะแข็งแกร่งอย่างไร เจอน้ำ เจอละอองฝน เจอของเหลว และปล่อยปละละเลย ซึ่งเราคิดว่า โอ้เหล็กมันแข็งแน่นอน เจอน้ำอ่อนๆ มันไม่น่าเป็นอะไร เป็นครับ ทำลายครับ แพ้ครับ ฉันใดก็ฉันนั้นชีวิตของเราก็เหมือนกัน หรือเราคิดว่าเราเป็นอย่างนี้เราจะไม่เปลี่ยนแปลง เจอคำพูดประเล้าประโลมหยอกล้อคำพูดจรรโลงโลกคำพูดหลายๆอย่าง มันเริ่มเข้ามาเกาะกินในใจ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ประเทศกำลังไปได้ดีในการที่เราจะปกป้องจากโควิด สิบเก้า เหมือนกับใจเรากำลังไปได้ดี แต่สักพักเมื่อเราอ่อนลง เมื่อเราเริ่มถอดหน้ากาก เมื่อเราเริ่มไม่ล้างมือ ไม่เช็ดแอลกอฮอล์ เราคิดว่าไปไหนก็ได้ไม่ต้อง social distance เดี๋ยวจะเกิดสนิมในร่างกาย สนิมนั้นคือโรค เดี๋ยวจะมีระลอกสองประเทศจีนเจอแล้วครับระลอกสอง หลังจากปิดมานานคนเริ่มเบื่อเริ่มท้อการเวลา มันเปรียบเหมือนกับสนิมเหล็ก ที่เข้าไปค่อยๆกัดกินกัดกินกัดกิน ท่านคงเห็นภาพคนที่ต้องนอนป่วยด้วยโรคโคโรนานี้นะครับ ที่ต้องนอนคว่ำหน้าแล้วก็สูดหายใจเข้าไปเพื่อจะไปล้างปอดล้าง หลายๆส่วนอวัยวะภายในของร่างกาย ฉันใดก็ฉันนั้น พระคำของพระเจ้าตรัสดังนี้จากหนังสือให้ผมอ่านให้ท่านฟังนะครับ จากหนังสือลูกาครับ ลูกาบทที่หกข้อสี่สิบห้าครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าคนดีก็ย่อมเอาของดีออกจากคลังดีแห่งใจของตน แล้วคนชั่วก็ย่อมเอาของชั่วจากคลังชั่วแห่งใจของตนด้วยใจเต็มด้วยอะไรปากก็พูดมาอย่างนั้นเห็นไหมครับ พระคัมภีร์บอกว่ามันมีคลังคลังแปลว่าอะไรครับเต็มไปด้วยของเต็มไปด้วยสิ่งที่อัดไว้มีคลังดีและคลังชั่ว บางทีสนิมก็เหมือนกับคลังชั่ว มันมีหลายอย่างที่อัดไว้บางทีเราลืมนึกไปว่าใจเราจะต้องฟอกใจเราจะต้องรับของใหม่ใจเราต้องพยายามที่จะเอาของดีออกจากคลังดีแห่งใจของตน ฉันใดก็ฉันนั้นครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนผมเทศนาเรื่อง เพชรกับถ่านมันต่างกันตรงไหน เพชรนั้นใช้เวลาหลายพันปีใช้แรงกดดันมากมายจากถ่านธรรมดาคาร์บอนธรรมดาเมื่อรับแรงกดดันเมื่อรับแรงปัญหาต่างๆระยะเวลามากขึ้นเขาเปลี่ยนเป็นธาตุที่แข็งที่สุด ฉันใดก็ฉันนั้นบางที ท้อเป็นถ่าน ถ่านเป็นเพชรแต่ถ้าเราท้อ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 มากๆไม่ใช่ลิงครับที่จะกินลูกท้อแต่ตัวเราแหละกินลูกท้อเราจะเริ่มท้อใจเราจะเริ่มหมดหวังเราจะเริ่มท้อแท้เราจะเริ่มหมดกำลังใจฉันใดก็ฉันนั้นสิ่งต่างๆนั้นคือสนิม ผมอยากจะชักชวนท่านให้ล้างสนิมในใจ ให้เคาะพ่นสีใหม่เหมือนอย่างรถทำยังไงครับมาหาพระเจ้าทำยังไงครับมาลองเปิดใจรับพระกิตติคุณของพระเจ้าคริสตจักรของคริสต์ทั่วประเทศกำลังจะเปิดในเร็วๆนี้อยากจะเรียนเชิญท่านทั้งหลายให้เข้ามาให้มาฝึกเคาะสนิมให้พระคำของพระเจ้าเอาคลังดีจะออกมาของดีอย่างไรเราอยากจะเชิญชวนท่านเราอยากจะชักชวนท่านเราอยากจะวิงวอนท่านอย่าละเลยของดีแห่งใจของชีวิตของตนซาตานพยายามหลอกล่อบอกว่าไว้ก่อนซาตานหลอกล่อบอกว่านั่นแหละครับสนิมทั้งนั้นดังนั้นเองเราคริสตจักรของพระคริสต์ทั่วประเทศและคริสตจักรของพระคริสต์ที่สมประสงค์สี่ อยากจะเรียนเชิญ ให้ท่านเข้ามาศึกษา ให้ท่านเปิดใจรับพระวิญญาณของพระเจ้ารับพระเจ้ารับบัพติศมาเข้าส่วนในแผ่นดินสวรรค์ชีวิตนิรันดร์ในอนาคตข้างหน้า ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านขอพระเจ้าอวยพระพรท่านเพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาพระเจ้าทรงดีจากผมวิรกิจโชติกูลสวัสดีครับ